คุณผู้ชมครับและพิเศษทุกๆวันศุกร์นะครับยิ้มทั่วไทยของเรานะครับช่วงทอล์กเราจะเปิดบ้านต้อนรับแขกรับเชิญนะครับซึ่งโอกาสนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นอยากที่จะรู้เหลือเกินว่าจะผ่านพ้นปี 2558 ไปแล้วจะเข้าสู่ปี 2559 นั้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไรมีดวงชะตาที่โอ้โหมันร้ายเหลือเกินในปีที่ผ่านมามันจะดีขึ้นบ้างไหมวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นะครับวังซึ่งอาจารย์วังนี้เป็นหมอดูที่เรียกได้ว่านอกจากจะดูดวงแล้วก็ดังมากๆทางโซเชียลแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดสอนในเรื่องของหลักสูตรหมอดูอีกด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้อาจารย์วังมาดูกันแบบสดๆในรายการนะครับต้อนรับอาจารย์วังเดอะวั๊งโคตรแม่นนะคะสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ับ
สวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาฮะ
ค่ะทำไมถึงเดอะวั๊งโคตรแม่นนะต้องขอฉายานิดนึง
ทำไมต้องเป็นฉายานี้ครับอาจารย์
ก็ต้อง reference นิดนึงต้องบอกว่าฉายานี้เนี่ยจริงๆแล้วคือวูดดี้
ก่อนค่ะอาจารย์ อ๋อ
นะคุณวูดดี้เนี่ยเขาเป็นคนเรียกแล้วเป็นคนตั้งให้
อ๋อ
ครับ
นะคะคืออาจจะดูเหมือนแบบเอ๊ะโหดไปเปล่าโคตรแม่นคือ
อืม
มันเป็นคำพูดอะเนาะมันเป็นคำพูดนะคะก็เป็นฉายาที่ได้มาแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้แบบตั้งเองอะไรแบบนี้
อืม
นะฮะ
ศาสตร์ของอาจารย์ในการดูดวงมาพร้อมกับไพ่ใช่ไหมคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ
อือฮึ ใช่
เรียกว่าไพ่ Oracle ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ที่มาที่ไปของไพ่นี้เป็นยังไงเพราะว่าเพิ่งเคยมันเหมือนกับไพ่ยิปซี
เออหรือ
ไปทาโร่
หรือว่าไพ่
เปล่า
อะไรกันหมดไหม
ทาโร่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่เหมือนนะคะคือไพ่ Oracle เนี่ยจะเป็นไพ่ที่เรียกว่าเป็นไพ่รูปภาพนะคะไพ่ Oracle คือเป็นไพ่ที่มีภาพที่สื่อสารได้แบบง่ายและก็เข้าใจง่ายมากด้วยมันเป็นภาพที่เหมือนชีวิตประจำวันของมนุษย์ปกติทั่วไปนี่แหละ
ครับ
เช่นคนกำลังเดินคนกำลังนอนคนกำลังป่วยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ที่อาจารย์สมบูรณ์สุขเนี่ยเป็นคนวาดเอาไว้นะคะซึ่งต้องบอกว่า
อืม
ต้องแบบขอชื่นชมจริงๆที่คนไทยพยายามที่จะสร้างไพ่ที่เป็นฝีมือคนไทยทำแล้วก็ให้คนไทยได้ใช้
ครับ
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ที่น่า
ค่ะ
อืม
ทึ่งไปกว่านั้นคือได้พูดคุยกับอาจารย์ก่อนที่จะเข้ารายการครับคุณผู้ชมอาจารย์บอกว่าตอนอาจารย์ได้ไพ่มาไม่มีแม้กระทั่งคู่มือว่ามันดูยังไงแล้วอาจารย์ดูยังไงครับ
อ่าฮะ คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่เคยเรียนดูดวงนะถ้าหลายๆคนเคยรู้จักวังแล้วจะรู้ว่าวังจะพูดคำนี้ซ้ำๆบ่อยมากแล้ว
ฮะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่ได้ไพ่มาเนี่ยก็พูดแบบตามตรงว่าเฮ้ยแล้วจะดูยังไงเพราะเราเป็นคนไม่เคยเรียนดูดวงไม่เคยเรียนดูดวงด้วยไพ่แล้วปกติคนที่เรียนไพ่เขาก็ต้องมีวิธีในการอ่านความหมายของไพ่
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคงต้องขอคู่มือปรากฏว่าอาจารย์สมบูรณ์สุขเนี่ยท่านก็ มีน้ำใจมากท่านก็บอกมาเลยว่าไม่มีคู่มือนะครับ
อ้าว
อ้าว
ตอนนั้น
แล้วยังไงฮะ
เราบอกว่าอ้าวแล้วชีวิตจะทำยังไง
<laughs> จะดูยังไงอะ
บอกว่าแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์ดูกับมันได้
อืม
เราก็บอกเอาอะไรมาเชื่อ
อืม
อะไรแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณ2 สัปดาห์หลังจากได้ไพ่มาก็เอาลองเปิด
ครับ
เอามาเปิดดูตอนนั้นก็มีเหยื่อมาลองให้เราดูนะคือปกติวังเป็นคนที่ดูดวงโดยที่ไม่ได้ใช้อะไรเป็นหมอดู
ครับ
อืม
ที่ไม่ค่อยลงทุน
ค่ะ
ฮะ
ก็นั่งดูคุยกันไปอะไรเงี้ยถ้าเรามีสมาธิต่อกันมันก็จะพูดไปเรื่อยๆ
อืม
จนลองนำไพ่มาใช้ สิ่งแรกเลยที่รู้สึกได้คือมันรู้สึกว่ามันเร็วขึ้น มันเหนื่อยน้อยลง
อืม ครับ
และที่วังชอบมากๆเลยแล้วเป็นแบบเป็นสไตล์ตัวเราเลยคือ เวลาที่เราดูดวงใครเนี่ยวังอยากให้คนที่โดนดูและคนที่ดูเนี่ยเข้าใจไปในเรื่องเดียวกัน และทิศทางเดียวกันที่ไม่เข้าใจผิดความหมาย
อืม
อืม
เมื่อมันเกิดความเข้าใจกันจริงๆแล้วคุณอย่าไปมองว่าหมอดูเป็นผู้วิเศษ
ครับ
คุณต้องมองว่าหมอดูอ่ะเป็นแค่ที่ปรึกษา
อืม
แล้วก็อาจจะใช้ในเรื่องของประสบการณ์ก็ดีเรื่องของศาสตร์ต่างๆ ก็ดีหรือว่าสถิติก็ดีมานั่งพูดคุยกันเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นเอง
อ่ะ
ครับ
ประมาณนี้
เอาละนะครับฟังมาขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะ
นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากการให้อาจารย์หวังสรุปภาพรวมก่อนแล้วกันครับของปี
อืม
อ่ะโอเค
2558 ว่าที่ผ่านมานั้นทั้งเศรษฐกิจเอ่ยโอ้ยความกังวลต่างๆของคนไทยนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่เป็นหลักๆที่
อืม อ่าฮะ
ทุกข์เหลือเกินสำหรับคนไทยในปีนี้ 2558
คืออาร์มอยากให้บอกด้วยวิธีการที่แบบจะออกทางออกนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็ประตูค่ะทางออก
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
โอเคนะ
มีอยู่ทุกรูครับประตูครับอาจารย์ไม่ต้องหรอกครับ
รู้เรื่องอ่ะลองดูกันนะคะว่าภาพรวมนะคะ
ครับ
ในช่วงของปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่พูดถึงแล้วนะคะเราจะไปพูดถึงในปีถัดไปล่ะ
ฮะ
ครับ
ว่ามันมีอะไรบ้างที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเรื่องดีและมีอะไรบ้างที่มันจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ครับ อืม
ครับ
นะคะภาพรวมถ้าเกิดว่าอันไหนเนี่ยที่มันจะดู อ่อนไหวนิดนึงที่มันจะต้องถ่ายออกไปว่าอาจจะขออนุญาต เลี่ยงนะคะเพื่อไม่ให้กระทบความรู้สึกของคนดูนะอ่ะลอง
ครับ
ครับ
ดูเลยเพราะว่าเราเปิดสด <coughs> นะคะ ภาพรวมนะคะใบแรกเลยเนี่ยพูดถึงว่าดูธงชาติสิ
โอ้ย
อ๋อ
อืม
เห็นไหมเพราะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่อเมริกาใช่ไหม
ครับ
เอ้ย
ไม่ใช่เมือง
อ๋อ
ประเทศไทยค่ะ
ไทย
โอเคโอเคเพราะเรายิ้มทั่ว
หมอคะ
ไทยครับอาจารย์
ไทย
นะเขาบอกว่านะคะบรรยากาศในบ้านเรานะคะในปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างยังคงค่อนข้าง คงที่หรือเหมือนเดิม
อ
นะคะ
อ๋อ
ืม
ยังเหมือนเดิมค่ะยังเป็นเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ได้เกิดเรื่องราวรุนแรงมากมายนักในบ้านเรา
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ดีมากๆหรือโดดเด่นจนเกินไป
ครับ
ยังคงอยู่ในลักษณะที่แบบวนๆคล้ายๆเดิม
อ๋อ
ประมาณนี้
นายกคนเดิมไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ก็บอบบางนะคะคุณครับ
คนเดิมนะครับ ครับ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 
เซนซิทีฟนิดนึงค่ะ
ว่องมองว่าน่าจะเป็นคนเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่องมองว่าเป็นคนเดิมเพราะว่าภาพมันยูเทิร์นมาขนาดนี้คิดว่ามันน่าจะยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงมากนัก
ครับ
อืม
นะคะดูไปต่อไปพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องเป็นภาพที่เห็นชัดเจนเลยนะว่าเป็นเรื่องของความเครียด
ครับ
นะคะความเครียดตัวนี้ว่องบอกเลยว่าว่องขอพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การทำมาหากิน
อ๋อ ครับ
อืม
คือถ้ายิ่งบอกว่าใบแรกเนี่ยทุกอย่างยังเดิม
อืม
คือปี58เนี่ย <coughs> เท่าที่ว่องฟังมานะปัญหาคนที่มาปรึกษาว่องเนี่ยเยอะที่สุดก็คือเรื่องของงานและอาชีพ
อืม
ค่ะ
มันแย่จริงๆคือมันกระทบหลายๆอย่างแล้วพอธุรกิจตัวใดตัวหนึ่งมันกระทบมันก็จะเป็นลูกโซ่
ครับ
ผู้ผลิตก็ต้องง้อผู้ขายส่งผู้ขายส่งก็ต้องง้อผู้ขายปลีกอะไรอย่างแบบนี้
อืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่ยังคงมีเรื่องให้เรากังวลใจอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะยังแย่หรือแย่ไปกว่าเดิม
ครับ
แต่การที่คุณรู้แบบนี้มันทำให้คุณรอบคอบในการที่จะใช้เงินทองมากขึ้น
อา
ถูกไหม
ถูกต้อง
เพราะทุกอาชีพเนี่ยทำงานมาก็คือต้องมีในเรื่องของเงินในการที่จะดำรงชีวิต
ครับ
นะคะ เรื่องต่อมานะคะที่เราควรจะต้องรับรู้ก็คือในปีหน้านี้นะคะเรื่องของสุขภาพ โรคภัย โรคติดต่อต่างๆ หรือโรคระบาดนะคะ เหมือนปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยระบาดมากกว่าปกติคือไข้เลือดออก
ใช
แค่เท่านั้น
่
อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้ดิฉันก็เป็น
เหรอครับ
หมอก็เป็นแล้ว
นะ
นี่
ค่ะ
คือตามเทรนนิดนึงหายแล้วแต่นี่ที่อ้วนเพราะว่ายุงกัดแล้วมันบวม
หายเหรอครับ อ๋อครับ อ๋อ
อ๋อไม่น่า
อ๋อครับ
มันบวม
จะเกี่ยว น่าจะเกี่ยวกับยุงนะครับผมว่า
ไปนอนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ7วัน
ๆครับ
สบายๆนะคะต้องบอกว่าเกิดมาไม่เคยเป็นเลยค่ะเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วขอให้เป็นครั้งเดียวเพราะไข้เลือดออกรู้แล้วรู้แก่ใจแล้วว่าทรมานมากจริง
อ๋อ อืม
อืม
ไม่มียารักษานะรักษาได้ก็คือน้ำเปล่ามีไข้คือใช้ยาลดไข้ถ้าปวดตามตัวคือให้ยาแก้ปวดแค่นั้นเอง
อืม
นะคะอันนี้ก็คือนะคะคนไทย
อืม
ปีหน้านะคะให้ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นแต่เท่าที่ว่างเห็นนะ 4-5 ปีมาเนี้ยคนไทยเนี่ยใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเยอะจริงๆ
ครับ
จริง
อ๋อ
คลีนฟู้ดเอ่ยการออกกำลังเอ่ยใส่ใจมากขึ้นนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยยังย้ำนะคะว่าในปีหน้านั้นยังมีเรื่องของสุขภาพโรคภัยโรคระบาดอยู่ต้องระวังมากๆนะคะ
อืม
ต่อมานะคะภาพใบนี้เนี่ยนะคะจะพูดถึงในเรื่องของ ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการจราจร
อ๋อ
นะคะหรือเรื่องของการเดินทางหรือพูดรวมไปถึงในเรื่องของการขนส่งในบ้านเรา
ครับ อืม
นะคะให้เราสังเกตในดวงปีหน้าให้ระวังปัญหาหรือว่าเราจะเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางเยอะขึ้น
ครับ โอ
ครับ
มัน้มีอยู่2กรณีอันดับแรกเลยธรรมชาติแน่นอนคือเรื่องความประมาท
อืม
อืม
นะเรื่องความประมาทเป็นที่ตั้งอันดับที่2ก็คืออาจจะอันนี้ต้องใช้คำว่าอาจจะเลยนะคือว่าพูดตามไพ่ช่วงนี้เนี่ยในบ้านเราโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างการจราจรเยอะขึ้น
ครับ
มีการสร้างถนนหนทางนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นบางครั้งบางจุดบางมุมก็เป็นจุดอันตรายในการเดินทาง
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี้ก็ฝากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับพวกนี้ต้องระวังนะจ๊ะอ่ะต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะดูแบบ <coughs> dark นิดนึงนะคะคือจริงๆแล้วในภาพเอาพูดถึงในภาพก่อนนะภาพอันนี้นะคะถ้าเป็นทั่วๆไปก็คือจะหมายถึงเรื่องของ เป็นเหมือนเรื่องของวิญญาณเป็นเรื่องวิญญาณแต่ว่าไม่ได้คุณมองในเรื่องของมุมวิญญาณค่ะมองแบบนี้มองว่าปีหน้าไม่ว่าสถานการณ์บ้านเราหรือตัวคุณนั้นจะดีจะร้ายอย่างไรสิ่งหนึ่งที่อยากให้คนไทยรักษาไว้คือความเสมอต้นเสมอปลายในการได้ทำบุญและทำความดีนั่นเอง
โอ้นี่เป็นเรื่องดีครับ
นะสิ่งนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวเราเองได้ดีอยู่แล้ว 2การที่เราได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
นะคะมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ายึดมั่นถือมั่นที่จะเลือกทำในสิ่งที่ดี
ครับ
มันจะคือเครื่องควบคุมในการกระทำของคุณให้เกิดความผิดพลาดในชีวิตน้อยที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
อืม
อันนี้แบบสรุปแบบเข้าใจง่าย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ถามเผื่อสักเรื่องหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่ะคุณหนุ่ย
ว่า
ได้ครับ
เชิญ
ปีหน้าคนที่จะเริ่มต้นทำกิจการหรือว่าเปลี่ยนงานเนี่ยหรือจะทำธุรกิจอะไรปีหน้าเนี่ย
อ่าฮะ
จะดีไหมฮะอาจารย์
อยากเปลี่ยนยังงาน
ผมยังอยาก
เออเออ
ยัง
อยู่ยังอยากอยู่
นะโอ
ตรงนี้ฮะยังไม่อยากไปไหนฮะครับครับครับ
เคนึกว่าอยากเปลี่ยนอ่ะ ดูสิสำหรับท่านไหนก็ตามนะคะที่มีความคิดหรือกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันอยากจะเปลี่ยนอาชีพหรืออยากจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นหรือมีหนทางในการแก้ปัญหาที่เป็นอยู่นะว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง
ครับ
นี่ภาพนี้ขึ้นเป็นภาพของหัวใจที่ unlock นะนั่นหมายความว่านะคะถ้าคุณเป็นคนขยันอย่าทำงานอาชีพเดียว
อืม
ปีหน้านะ
ครับ
ใครก็ตามที่ทำงานประจำ
ฮะ
นะคะใครก็ตามที่ทำงานประจำ ถ้าคุณมีความขยันให้หาอาชีพเสริมจะช่วยคุณได้แน่นอน
อ๋
อื
นะ
ม
อ
สองใครก็ตามที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการค้าอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าปีที่ผ่านมามันมีปัญหามันประสบปัญหา นะคะขอให้คุณอย่าเพิ่งไปยึดติดว่ามันจะล้มเหลวไปทั้งชีวิต
อืม
แต่ให้คุณเลือกที่จะปลดล็อกกับปัญหาตรงนั้นแล้วเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปหรือพยายามเปลี่ยนวิธีการค้าขายให้เกี่ยวกับต่างชาติมากขึ้น
ครับ
อืม
แล้วจะดีพยายามนำเงินต่างประเทศเข้าบ้านเราบ้าง
อืม
นะคะนี่คือเป็นช่องทางอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
อ๋อ
ธุรกิจไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
อ่ะฮะ
ในปีหน้าธุรกิจไหนที่จะมาแรงที่จะเฟื่องฟูที่สุดฮะ
เออ
โอ้โหโอเคอ่ะดูซิในปีหน้านะคะในเรื่องของงานหรืออาชีพหรือธุรกิจใดๆที่มีความโดดเด่นมากที่สุดในบ้านเรานะคะ มันขึ้นภาพแบบนี้เนี่ยมันตอบยากมากอาม
โอ้
คือภาพแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านะคะธุรกิจใดๆก็ตามในปีนี้นะคะที่มันประสบปัญหาอยู่เนี่ยนะคะหรือปัญหาที่เป็นเรื่องของการฉ้อโกง
ครับ
หนี้เสีย อะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักหนาสาหัสมากเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเป็นจุดบ่อเกิดที่ทำให้ยังคงเกิดปัญหาแบบข้ามปีไปได้
อืม
เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้นะผู้ประกอบการก็ดีนะคะเจ้าของธุรกิจการค้าก็ดีคุณต้องระมัดระวังมากขึ้นนะในเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันบางครั้งเนี่ยวังเชื่อนะเท่าที่ฟังมา บางทีคนที่เขานำสินค้าเราไปก็ดีหรือว่าซื้อขายกับเราก็ดีเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงเราหรอก
ฮะ
แต่การเงินมันสะดุด
อืม
อ๋อ
การเงินมันติดขัดเขาก็ไม่รู้จะมาหมุนชำระหนี้คุณอย่างไร
ครับ
ผัดผ่อนไว้ก่อน
นะคะเพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจในปีหน้าที่เป็นธุรกิจการค้าทุกประเภท รับจ้างทุกประเภทที่ไม่ใช่บริษัทองค์กรแล้วคุณเป็นพนักงานประจำนี่ไม่นับก่อนนะ
ฮะ
เอาผู้ที่เป็นผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะให้ระวังแล้วก็มีความจำกัดในเรื่องของสัญญานะคะในเรื่องของข้อตกลงในการค้าและการเก็บเงินจ่ายเงินให้มากเป็นพิเศษ
อืม
อืม
เพราะมันยังมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้อยู่ระบบหนี้เสียยังมีอยู่เยอะมาก
เนาะ
ค่ะ
นะคะ มันเป็นเพียงแค่ช่วงประคับประคองเท่านั้นเอง ความโดดเด่นของอาชีพเนี่ยวังมองแบบนี้วังมองว่าในปีนี้ปี 58เนี่ยเท่าที่เห็นนะ อาชีพที่ยังคงอยู่ได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วแทบจะมีปัญหาน้อยมากนะ คือมีปัญหาเหมือนกันแต่น้อยมากเลยนะ มีอยู่2อาชีพ
คือ
หมอศัลยกรรมกับหมอดู
โอ้
อ๋อแหม
จริงจริงจริง
อาชีพฮิต
ยังไงก็ใช่เนาะ
จริงๆเรื่องจริง
ค่ะ
เรื่องจริง คือถามว่ามีคนที่อยู่ในอาชีพแบบนี้มาปรึกษาไหมมันคือก็มีนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าศัลยกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่ถามว่ามีปัญหาไหมเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการเกิดเรื่องคู่แข่ง
อืม
จะทำยังไงดีการตลาดยังไงดีก็มีมาปรึกษาเยอะ แต่คนก็ยังทำเยอะมากนะ
อืม
อืม
ถูกไหมเพราะว่าคนเราอย่างที่บอกใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
ฮะ
จริง
อยากดูดีมากขึ้น เพราะอะไรคนเรามีความทุกข์และเหนื่อยและเครียดมากขึ้นพอส่องกระจกแล้วอยากเห็นอะไรที่มันแบบว่าสบายใจ
ก็เลยโหยหาอาชีพหมอศัลยกรรมกับอาชีพหมอดู
ถูกต้อง ถูกต้องนี่เรื่อง
หมอดู
อ๋อ
จริงนะนี่เรื่องจริงนะคะ
นะฮะ อ่ะ
ค่ะ
ไหนๆก็อาจารย์วังมาเยือนทั้งทีนะครับแล้วเราก็เปิดให้แฟนรายการยิ้มทั่วไทยของเราได้ร่วมสนุกส่งมาทางแฟนเพจนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับผู้โชคดีท่านแรกนะครับคุณ
มา
ยันตาเบสนะครับไหนขึ้นภาพมาเลยครับจากแฟนเพจยิ้มทั่วไทยของเรานะครับถ่ายภาพคู่กับหน้าจอโทรทัศน์ยิ้มทั่วไทยขณะกำลังออกอากาศนะครับคุณเบสเกิดวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม 2520 ปีมะเสงถามว่าทำอาชีพใดจะรุ่งเรืองร่ำรวยที่สุดครับอาจารย์วัง
โอเคทำอาชีพอะไรถึงจะคนนี้เหรอ
ครับคนนี้เลยฮะ
ถ้าเราทายไปไม่ถูกใจเขาเขาจะจัดการเราไหม
<laughs>
ดูเหลือเกินนะอ่ะดูซิว่าคุณเบสเหมาะกับที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ คุณเบสคือว่าไม่รู้ว่าปัจจุบันคุณเบสทำอะไร
ครับ
นะคะแต่เขาไม่ได้บอกว่าคุณเบสควรจะต้องอาชีพอะไรเป็นพิเศษเขาบอกแค่ว่าสิ่งที่คุณเบสทำอยู่แล้วหรือกำลังคิดว่าจะต้องทำและลงมือทำแค่คุณตั้งใจคุณเป็นคนที่แบบถ้าตั้งใจปุ๊บคุณทำสำเร็จทุกเรื่อง
หูย อ๋อ
ด้วยลักษณะของไพ่บอกแบบนี้นะคะในคำแนะนำทุกวันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุตินะอันนี้เรายังไม่เคยรู้รายละเอียดคุณเบสนะ
ครับ
ถ้าณวันนี้คุณเบสยังไม่ได้ทำอาชีพหรือว่ามีงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
<coughs> คุณเบสเกิดมาเพื่อดูแลคนในบ้าน
อ๋อ
อื ม
คือไม่ได้เป็นคนที่เหมาะ <coughs> คือไม่ได้เป็นคนที่เหมาะกับการที่จะมีอาชีพอะไรที่แบบโดดเด่นมากมายนะคือเป็นคนที่เหมาะกับการอยู่กับบ้านดูแลคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเขาเป็นคนแบบนี้
อ๋อ
หรือสองถ้าคุณเบสมีอาชีพหรือทำอะไรจำไว้ว่า คุณเป็นคนโชคดีมากที่มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์และเมตตาตลอด
อืม
นี่ดีหมด
คุณเบสเป็นยังไงบ้างแวะมาบอกกันต่อในยิ้มทั่วไทยว่า
ได้เลย
ส่งเข้ามาในยิ้มทั่วไทยนะคะ
ใช่หรือไม่ใช่ คนที่สองครับคุณปุ้ยครับ
คนที่สอง โอ้เป็นสุภาพสตรีคุณธนพร
ฮะ
มา
นะคะคุณธนพรนี่เกิดวันจันทร์ที่1ธันวาคม 2529นะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ถามเรื่องการเงินเน้นการเงินโดยเฉพาะปีหน้าเป็นยังไงคะ
โอเคชื่อคุณเลยนะ
ธนพรครับ
คนนี้ใช่ไหม
คุณ ค่ะคุณธนพรค่ะ
โอเคอ้าวคุณธนพรดูซิการเงินของคุณธนพรในปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในปีหน้าถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินของคุณธนพรว้าวว้าวว้าวอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ
อืม
อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะดูจากไพ่ใบนี้นะคะที่หยิบขึ้นมาได้เขาบอกว่ายังคงมีเรื่องของความกังวลใจยังรู้สึกค่อนข้างเครียดเรื่องเงินทอง คือเงินของคุณธนพรเนี่ยบอกเลยว่ายังค่อนข้างจัดยากจัดสรรยาก ยังไม่ทันรับมีรายจ่ายรอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณธนพรต้องระวังและหลีกเลี่ยงในเรื่องการสร้างภาระเพิ่มขึ้นในปีหน้าอย่างเด็ดขาดถ้าในปัจจุบันนี้คุณธนพรเนี่ยมีภาระอยู่แค่ไหนให้รักษาระดับของภาระทางการเงินไว้แค่นี้ก่อนอย่าเพิ่มหนี้นะคะแล้วก็ถ้าจะต้องช่วยเหลืออะไรใคร
โอ้
กรุณาดูศักยภาพการเงินตัวเองด้วย
อืม
การช่วยคนอื่นเป็นเรื่องดีแต่อย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองแย่
ครับ
ไม่เช่นนั้นคุณจะช่วยเขาได้แค่ครั้งสุดท้ายจำไว้นะจ๊ะ
นะฮะอ่ะมาที่คุณกัลยานะครับคุณกัลยาแป้นเอมนะครับเกิดวันพุธที่ 20 มีนาคม 2534 ท่านนี้ไม่ได้เจาะจงถามอะไรเป็นพิเศษอาจารย์วังอยากจะทักอะไรเขาจัดไปเลยฮะ
โอเค ชื่อคุณเลยนะ
คุณกัลยาครับ
คุณกัลยา
ประเด็นสำคัญจัดไปเลยฮะ
โอเค คุณกัลยานะคะดวงของคุณกัลยาเองนะคะในปีหน้านั้นให้ระวังปัญหาในเรื่องของด้านสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพที่มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่เป็นเพศหญิงนะคะเช่นการเกิดปัญหาในเรื่องของตุ่มติ่งซีสต์เนื้องอกถุงน้ำดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของช่องท้อง
ครับ
นะคะให้ระมัดระวังแล้วก็พยายามตรวจสุขภาพให้ละเอียดใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะเรื่องที่2นะคะคุณกัลยานั้นนะคะในปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คุณนั้นยังไม่รู้ว่าคุณชงหรือเปล่าแต่ถ้าคุณจะชงหรือไม่ชงปีหน้าในดวงคุณกัลยาเป็นปีที่ขึ้นตำแหน่งของการทำบุญหรือการไหว้พระขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใส่ใจแล้วก็หมั่นที่จะทำบุญหรือว่ามีการไหว้พระสวดมนต์ให้มากขึ้นนะคะนี่เห็นไหมการยืนยันขึ้นเป็นภาพของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเลยเห็นไหม
อืม
นะคะ ถือว่าถ้าเกิดว่าชงด้วยแล้วเนี่ยนะคะยิ่งต้องทำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชงก็ควรจะทำไว้นะคะเพราะว่าในดวงคุณกัลยาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเรียบๆอยู่แล้วไม่ได้มีในเรื่องของดีเลวอะไรที่มันแบบว่าหวือหวามากนักสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยปกปักแล้วก็ทำให้คุณกัลยานั้นปลอดภัยดีอยู่แล้วตลอดทั้งปีค่ะ
ครับ อ่ะ ครับผม ครับ เหลืออีก2ท่านนะครับเวลากระชับเข้ามาเรื่อยๆครับท่านต่อไปครับ
ค่ะ อาจจะขอแค่เรื่องเดียวนะคะหมอวังนะคะ
มา
นางสาวสมใจเสริมสุขค่ะ
อ่ะฮะ
เกิดปีวอกนะคะวันที่ 24 11 เดือน
อือฮึ
11พศ
คนนี้
23 อ๋อนะคะ
โอเค ปั๊บ ดูซิ2 3 สบาย
เดี๋ยวนะคะเขามีการเงินคู่ครองเอาอะไรเอาการ
เอาแบบภาพรวมกระชับ
ไม่เดี๋ยว
เอา
กระชับเลยฮะ
เอาภาพรวมเลยเพราะว่า
กระชับ อืม
2 3เนี่ยสบายอยู่แล้วปีหน้าชงเลย
อืม
<laughs> เขาชงอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ปั๊บ นะคะเขาบอกว่าในดวงคุณเองนั้นนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องด้านการเงินเนี่ยจะมีทั้งด้านบวกและด้านลบชัดเจนมากในปีหน้าถ้าเสียเงินก็คือเสียอย่างมากถ้าได้เงินก็ได้เงินก้อนโตเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นชงที่เป็นชงปะทะตัวเอง ปะทะตัวเองหมายความว่าคุณจะมีปัญหาก็เพราะตัวของตัวเอง
อืม
ให้เขาเองเชื่อเขาเองช่วยเขาเองยอมรับเองตกลงเองก็เลยทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะอย่างที่สองนะคะนี่ขึ้นชัดเลยเห็นไหม การช่วยผู้อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงเกี่ยวข้องในเรื่องเงินหมดเลยนะคะ เกี่ยวข้องในเรื่องเงินหมดเลย ต้องระวังปัญหาเดือดร้อนเรื่องการเงินค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังเพราะตัวเองชงตัวนี้เนี่ยเจ็บตัวเพราะตัวของตัวเองด้วยนะคะ
ท่านสุดท้ายครับ
จ้ะ
ค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับได้แก่คุณ พิกุลทองนะครับซึ่งก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาเกิดวันที่
อือหือ
7 เดือน 5 2527 จะมีโชคลาภเข้ามาหรือเปล่าคะอาจารย์วัง
โอเค คุณพิกุลทองดูซิจะมีโชคลาภไหม มีนะ มีเข้ามาด้วยนะคะ มีโชคลาภเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ และมีโชคจากผู้ใหญ่ด้วยนี่มีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
มีคนหยิบยืมเอาของขวัญของกำนันมาให้นะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าก็ยังมีเกณฑ์ที่เป็นทุกขลาภด้วย คือเมื่อได้มาปั๊บ ก็มีเรื่องเสียเงินรอปุ๊บนี่เป็นแบบ
โอ้โห
อื
นี้นะจ๊ะ
ม
ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายกัน
ถูกต้อง
ครับอืม
นะครับทั้งหมดทั้งมวลครับอยากจะให้อาจารย์วังฝากนะครับว่าเรื่องของการดูดวงนี้ควรที่จะดูอย่างมีสติมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างฮะ
ค่ะ คือถ้าไม่มีสติเราคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอามนะคือต้องบอกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เรื่องการดูดวงเนี่ยจริงๆแล้วการดูดวงเป็นสิ่งที่มีผลกับชีวิตมนุษย์เพียงแค่ 50% เท่านั้นนะคะ อีก 50% ก็คืออยู่ที่การกระทำและตัดสินใจของมนุษย์ทุกคน ถามว่าเพราะอะไร ดวงชะตานั้นเวลาที่คุณไปดูอาจจะบอกคุณได้หมดค่ะ ว่าคุณคิดอะไรรู้สึกอะไรนะคะ เลือกทางซ้ายเป็นอย่างไร เลือกทางขวาเป็นอย่างไร แต่สิ่งเดียวที่ดวงชะตาหรือศาสตร์ในทุกๆศาสตร์ตอบคุณนั้นไม่ได้ เพราะ เขาไม่สามารถตอบได้ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรเมื่อถึงณจุดนั้น เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้เมื่อคุณนำมาใช้ควบคู่กัน จะทำให้การดำเนินชีวิตของคุณนั้น มีความราบรื่นแล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ
ชัดเจนนะคะ
นะฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะหมอวังนะคะที่มาดูดวงทำนายดวงให้กับแฟนๆรายการด้วย แล้วก็ส่งกันมาอีกนะคะ ไม่ทันแล้ว เอาไว้ปีหน้าแล้วกันนะคะ
ครับผม
วันนี้ขอขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์
ค่ะ
ะ
มากนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ติดตามอาจารย์วังกันได้นะครับทาง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Instagram The วังนะครับไปดูได้ในแฟนเพจยิ้มทั่วไทยนะครับเรามี
อ่าฮะ
Instagram ของอาจารย์ให้ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ